สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 5 ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐทั้ง 3 ท่าน ประกอบด้วย นางเยาวลักษณ์คงภูล ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 นางสิริพรจินดาพงศ์นักวิชาการศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต 1 และนายธนกิจพรหมบุตร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกเฟืองสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 5 ตั้งอยู่ที่ถนนสีคิ้วชัยภูมิ ตำบลด่านขุนทด อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา รับผิดชอบการบริหารงานจัดการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 6 อำเภอ ได้แก่ อำเภอด่านขุนทด อำเภอขามทะเลสอ อำเภอเทพารักษ์ อำเภอโนนไทย อำเภอขามสแกแสง และอำเภอพระทองคำ โรงเรียนในสังกัดจำนวน 220 โรงเรียน สถานศึกษาเอกชน 7 โรงเรียน มีนักเรียนทั้งสิ้น 36,651 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 2,330 คน บุคลากรในสำนักงานเขตพื้นที่จำนวน 89 คน วิสัยทัศน์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 5 เป็นองค์กรที่ส่งเสริม สนับสนุนการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน สู่ความเป็นเลิศ เป็นไทย ก้าวไกลในอาเซียน โดยมีนายจตุพรบุญระดม เป็นผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 5 มีรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่จำนวน 7 คน ทำหน้าที่รับผิดชอบงานในแต่ละกลุ่ม กำกับดูแลติดตามการบริหารงานของโรงเรียนในแต่ละอำเภอ ในรูปแบบของศูนย์พัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาจำนวน 15 ศูนย์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 5 ได้ยึดหลักพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการ พุทธศักราช 2546 และของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยใช้หลักการบริหารตามแนวทาง 5 ข้อ คือ 1. หลักนโยบายนม. 5 2. หลักธรรม 3. หลักการ 4. หลักพัฒนา และ 5. หลักกฎหมาย ส่งผลให้บุคลากรสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ บรรลุเป้าหมายร่วมกัน ทำงานอย่างมีความสุข อีกทั้งยังมีกลไกในการควบคุม ติดตามตรวจสอบประเมินผลในการทำงาน จึงได้มีขบวนการขับเคลื่อน เพื่อให้บรรลุตามลักษณะอันพึงประสงค์ของโรงเรียนและเขตพื้นที่การศึกษาสุจริต 5 ประการ คือ ทักษะกระบวนการคิด ความมีวินัย ความซื่อสัตย์สุจริต ความพอเพียง และมีจิตสาธารณะ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 5 ได้ดำเนินการตามโครงการ สพฐ.ใสสะอาด ปราศจากคอร์รัปชัน เพื่อสร้างความโปร่งใสในการบริหารจัดการ จึงได้จัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการป้องกันและปราบปรามการทุจริต เพื่อสร้างความตระหนักให้กับบุคลากรในสำนักงานเขตพื้นที่ ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต โปร่งใส และมีการอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาบุคลากร เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ป้องกันการทุจริต ภายใต้ชื่อ เขตสุจริต และได้ประชุมทำความเข้าใจกับผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดทุกโรงเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 5 ได้น้อมนำพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ดังว่า คนที่ไม่มีความสุจริต คนที่ไม่มีความมั่นคง ชอบแต่มักง่าย ไม่มีวันจะสร้างสรรค์ประโยชน์ส่วนรวมที่สำคัญอันใดได้ ผู้ที่มีความสุจริตและความมุ่งมั่นเท่านั้น จึงจะทำงานสำคัญยิ่งใหญ่ที่เป็นคุณเป็นประโยชน์แท้จริงได้สำเร็จ พระบรมราโชวาทในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม พุทธศักราช 2522